พอแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงนะครับ ดอกงามขึ้น ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ดอกเดียว เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง ดอกเดียวครับ มองละดอก เห็ดผึ้งแดงครับ สองดอก ดอกหนึ่ง พ้ออีกแล้วนะครับ
จำป้าบง
ผึ้งแดงครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวครับอีกสองดอก พูดอีกดอกหนึ่ง นะครับพูดเดี๋ยวว่าแท็กหมุนไปอีกสองดอกอยู่พุ่น ดอกงามๆเลยพี่น้องโอ้สามดอกตัวเนี่ย โอ้ หมุนก่อนพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่ดอกนึง ใช่ละนี่ ดอกงามอีกดอกนึงพี่น้อง ดอกงามหลายครับ ขึ้นดอกนึง พ้ออีกแล้วนะครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงคือเก่า เบิ่งดอกนี้เอาได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทรงเป็นขาวๆครับ อืม
ขึ้นลาจ้ะ
อืม เอาบ่ได้พี่น้องดอกนึง
คุณเห็นแล้วคนท้องไหมเรียกรถดิ
ดอกน้อยครับ ดอกนั้นเอาบ่ได้ พอแล้วครับพี่น้อง หลีอยู่ไหนเลย พอแล้วครับพี่น้อง ผึ้งแดงครับ ครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ เห็ดผึ้งแดงครับ มีดอกเดียว เดี๋ยวย่างเบิ่งหมู่พี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งแดงนะครับช่วงเหนือออก เห็ดอย่างอื่นก็มีป่าปนอยู่นะครับ แต่ว่าท่านได้พออยู่พี่น้อง ไปพี่น้องลุ้นกันต่อไปครับ พอแล้วพี่น้อง ดอกเดียว ดอกเดียวขาบักใหญ่นึง ครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกพี่น้องเพื่อมีอีกนะครับ พอมูแล้วครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เน่าเลยพี่น้อง เสียดายเถอะวะ ไม่เป็นเชื่อครับ แกะ นี่ผึ้งแดงครับ ดอกเงียวไปได้ลุกไว้ จุ่มหน่อยครับ อยู่ติดแบบนี้ยังได้สิเห็นพี่น้อง หลีรอหินปะเนี่ย ดอกงามอยู่ครับ แล้วโง่ขาวบานพี่น้อง ดอกนี้จนว่าเฒ่า ไม่ได้เห็นดิ ขาวบาน เลย ผึ้งแดงครับ
โอ้มันหนาไงวะอาจารย์ ลูกเห็นเขาตัดแมนไปตัวเนี่ย เนี่ย
เห็นบ่
เออดอกดอกนี่คือว่าไง
สองดอกสามดอกนู้น นี่ครับดอกนี้ เห็ดผึ้งนกยูงดอกแรกพี่น้อง ดอกงามอยู่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกงามอยู่เด้ครับ ตัวพ่อหมองละดอก เห็ดผึ้งแดงครับ อยู่พุ่นอีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง แต่อย่าเกิดห้างนะครับ มีอีกบ่ มีสองดอกครับ พอแล้วพี่น้อง ขาหน่อย ขาหน่อยแท้ ขาหน่อยนึงครับ
เหี้ยเหี้ยแตนเดียว
เห็ดผึ้งแดง ผึ้งแดงครับพี่น้อง ดอกน้อยครับ แต่ว่าก็งามอยู่พี่น้องนี่แหละกำลังดีเลย ดอกนึง ครับ เรื่องหัวขาวหน่อยพี่น้อง ดอกน้อยๆนึง เป็นหมู่กันพอดีครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกเดียวก็รอ ติดกัน งามอยู่ครับ ผึ้งนุ่งๆพี่น้องโอ้ดอกแบบนี้นี่ โอ้ขาวบานพี่น้อง โอ้โห
สองดอกคนนั้น
เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง ยังจ่าเอกกับลูกพี่พอดีนะ ดอกงามๆเลยครับ
อ๋อ
อีกด้วยมั้ยมีอีกบ่
ใช้คลิปสั่นนะ
ฮะ เห็ดผึ้งแดงพี่น้องบานเบิดเลย บานเบิดแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้วพี่น้อง อืมเอาบ่ได้แล้วครับ
เหยียบเลยเนี่ย
นี่ก็เฒ่าแล้วครับ ได้จากดอกบ่แล้วเอาโอ้ได้อยู่ครับดอกนึง สองดอกอยู่
ก็ได้อยู่หรอ
บานเบิดแล้วพี่น้อง ผึ้งแดงครับ อืมงามอยู่ตัวนั้น ทรงว่าหนามันทรงซีดๆพี่น้อง ทั้งทั้งข้างล่างดีอยู่ ไป พูดอีกดอกนึง โมเมนสองพี่น้อง ขาดีแท้วะ เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง สามดอก อืมโอ้ยากพี่น้อง ขาเนี่ย ขาเงาครับ เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง สองดอกงามๆเลย จาน งามเลย นี่กำลังโป่งพี่น้อง หน่อยโพด พี่น้อง บานเอาไปได้หรอก ผึ้งแดงครับพี่น้อง ผึ้งแดงครับพี่น้องพี่ พี่น้องเฮ้ยดอกงามครับ ดอกนี้ หมดไปครับ หมดแล้วนะครับ โอ้ขาวจูมครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกเดียว ดอกเดียวอีหลีพี่น้อง ดอกงามงามครับซ้ำนี่แหละกำลังแสบเลยครับพี่น้อง แกงนี่แซ่บแซ่บครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกหนึ่งครับ ขากระจ้อยจอยพี่น้องเห็ดผึ้งแดงครับ ดอกเดียว ขาจ้อย เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งขาวเลยพี่น้อง ดอกน้อย ดอกน้อยก็มีครับ ไป เห็ดผึ้งนกยุงครับพี่น้อง อีกดอกนึง เห็ดผึ้งนายยูครับพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง พี่ดอกนึงพี่น้อง ผึ่งแดงครับ ดอกเดียวพี่น้อง เห็ดผึ่งแดงครับแดงงามหลายพี่น้อง แดงขาขาขนพี่น้อง ว่าอยู่คืองามแท้ เห็ดผึ่งแดงขาขนครับ เห็ดผึ่งแดงครับพี่น้อง ขาไหม ว้า ขาใหญ่สีมันเกิดคักกว่าอย่างเหรอพี่น้อง ผึ่งแดงครับพี่น้อง อีกดอกนึง เห็ดผึ่งแดงครับพี่น้อง บานแล้วพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง ดอกเดียวแล้วมั้งให้เข้าเจ้าเพิ่นย่างวนหาอยู่เนี่ยครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ติดใหม่พี่น้อง ดอกหนึ่ง สามดอกครับ โอ้ผลดอกหนึ่งอะ ดอกงามครับ ไข่ละโงกครับพี่น้อง น่าจะเป็น น่าจะเป็นละโงกขาวครับ ครับ โดนโดนพ่อเทื่อพี่น้อง แต่ว่าหัวก็ได้จุ่มครับ ว่ามันจุ่มไข่ครับ เมื่อพ่อดอก ปันใดก็เป็นละโงกครับ นี่ผึ่งแดงพี่น้อง
เห็นยากอีหลี มันดอกแดงเนาะหัวมันแดงเลย
หนึ่งแดงครับ อืม
ปล่อยก่อน แยกไปแยกมากี่พ่อหมูก็จะฟังเลย
พอแล้วพี่น้อง คุณนะอีกสองดอกอะ เอาดอกนี้ก่อน ใต้หินนี่ อืม
พร้อมกับพ่อได้แต่เดี๋ยว
อืม โอ้เน่าป้องกันนี่ดอกนึง โอ้โอ้ขาไหม โอ้ น้อง อือหือ
นี่เหลือไปเลย
อืม เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง อืมขาติดครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้อง ดอกเดียว พอแล้วพี่น้องโอ้ยนั่งมาไกลไร ผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งแดงครับ สามดอกพี่น้อง กำลังพอดีครับกำลังกินอยู่ เอาละครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดช่วงสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ มาชมผลงานกันครับ ทีมงานได้หลายซ้ำใดนะครับ นี่ส่วนหลายสิเป็นเห็ดผึ้งแดงนะครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงนี่นับดอกได้ครับ เห็ดผึ้งแต่ไก่ก็มีน้อยนึงเห็ดผึ้งแดงหลายก็มูครับ เห็ดผึ้งแดง บ่เขียดได้เถอะ
เก็บ
ผึ้งแดงครับมื้อนี้
ไม่เห็ดแดง
เห็ดผึ้งแดงออกครับ เราเบิ่งของบาวเขตพี่น้อง โอ้ หมันมาเนาะคือว่าปิดแท้ ปิดจุดรถเอา โอ้กระตาต้นมาเลยพี่น้อง คน โอ้ยดอกเห็ดอะ เอาพี่น้องคลิปนี้ว่ามีอย่างไรครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับคลิปหน้าที่พาพี่น้องไปทางใดครับจะไปลุ้นน้ำกันพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ